จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อในเกมนี้ผมสุ่มไปเจอทีมผู้เล่นที่ได้เล่นเป็นบอส บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสแรงมากนะครับ หลายคนบอกว่าเฮ้ยไอคนที่เล่นเป็นบอสเนี่ยมันโกงมากๆนะครับ แล้วผมเนี่ยก็เป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบสุ่มไปเจอโดยบังเอิญ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมกะแค่ว่าไปเปิด safe ไปทำ quest season ต่างๆ ในแผนที่ Zero Dam แล้วก็ Space City นะครับ
ผม mark ไว้
โดยที่ไม่รู้เลยนะว่าทีมบอสเนี่ยมันคือคนเล่นนะครับ
อ๋อ
เราจะรอดหรือไม่เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับทีมบอสทั้งตี้นะครับ บอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะครับ
ไหนวิ่งมา
ว่านั่นคือคนไปดูกันทีมเรากับเราเนี่ยจะรอดไหม
รีบผ่าน เพื่อนมาเร็ว เพื่อนเราไปไหนกันบ้างอ๋อเพื่อนเราฟาร์มข้างนอกผมลุยข้างในครับ อืม ผมต้องการทำ quest แต่ผมฟาร์มก่อนอย่ามีใครยกมา ผมต้องการแค่ ของแดงหนึ่งชิ้นในวันนี้ มือใหม่หัดได้ของแดง
Nope.
โอ้โหโคตรกากเลยนี่
Nope.
โอเค
Nope.
อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ย safe เล็กว่ะ น่าจะไม่มีอะไรนะครับโอ้โหเหมือนกันเป๊ะ
Nope.
Triple เป็นห้องที่มีแค่คอมพิวเตอร์ ซึ่งไม่น่ามีอะไรแล้วครับ เอส เอส ดี ราคากำลังดี ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรแพงเหมือนกันนะทุกคน อันนี้จำเป็นต้องเก็บไว้ปะหรือมันผ่านเลยวะโอ้โห ซี พี ยู อ่ะกระสุนยังไงก็ต้องเอามาใช้อยู่ดี คนหรือเปล่าวะ เอาละ บอท เฮ้ยเงียบจังไม่มีคนทุกคน อีกแล้วของทองอีกแล้ว <laughs> ได้เยอะจังวะ ของแดงไม่ออกสักที เพื่อนคุ้มกันเราทีนะ เรากำลังจะเปิดเอาของแดง เฮ้ยตุ๊กตาอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่ยังไม่เคยมี เพื่อนเราได้ตุ๊กตาหน้าเหมือนบอสเลยอะเฮ้ยเพื่อนเราโชว์ของแดงทุกคน ตุ๊กตาอะไรไม่รู้ครับ เหมือนคล้ายๆกิสโมแต่กิสโมห้าแสนเลยนะไอ้ที่คนบอกหายากอะแต่ห้าแสน โอ้อะไรวางอยู่เนี่ย เพื่อนเจอศัตรูแล้วผมเปิด safe แค่นั้นแหละ ผมกันทีนะเพื่อนนะ ของแพงอยู่ในตัวแล้ว โอ้โหดูทรงน่าจะเกลือ
Nope. Nope.
ของแดง ไม่น่าได้อะไรแล้วผม โคตรเกลือเลยอ่ะหนึ่งช่องอย่างเดียวเลยอ่ะทุกคนไอคีย์การ์ดเกือบใบละสี่ล้านเนี่ย เฮ้ยหกช่องมา
Nope.
สี่แสนโอ้โหมันก็ก็ไม่ได้จะแพงไปกว่าไอ้พวกนี้ป่ะไอ้พวกนี้รวมกันมันก็แพงกว่าอยู่ดีป่ะเก็บไปก่อนไม่เคยได้ครับมีคนมาแล้วฮะตอนนี้มันของทองอ่ะมันไม่ใช่ของแดงทุกคน
U A V awaiting
เอ้าชิบอส
command.
บอสเกิดไอ้บ้าเอ้ย รักษาตัวเอง อันนี้บอสมันมาเกิดแล้วมันโยนไฟใส่เรา แล้วผมจะสู้บอสยังไงทุกคน บอสนี่มัน มีเซตใหญ่ป่ะทุกคนผมจะได้ไป search search ก่อนแล้วกัน เอ้าบอสมันไม่ได้มีเซตใหญ่นี่ว่า อ๋อนี่โอ้ ไม่มีก็แย่แล้วพี่ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าอะไรครับ อันนี้ก็คือลูกน้องบอส โอ้โห อะไรเนี่ย แล้วมันเห็นผมได้ไง เพื่อเราตายบอสมันคือแบบอะไรอะผมไม่รู้ว่าบอสมันคืออะไร แต่มันมาไฟใส่ผมมันคือคนหรือมันบอทถูกปะมันคือบอทใช่ปะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน เชื่อไหมมันเก่งจังอะมันกระโดดด้วยอะ แป๊บนึงนะพี่ชาย เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกกันอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
Hold on, I'll be right there.
อีกคนอยู่ข้างล่างนี่ครับเราคือสาวรัสเซียผู้ช่วยเพื่อนในทีม
Oh no.
เอ้า
Don't worry, you're gonna be okay.
โอ้โหเวลาหมดก่อน ออกเลยดีกว่า โอ้ my god มันไปยิงใครมาด้วยปะเนี่ยนี่ไงปืนเพื่อนเรา เดี๋ยวเราผมตบบอสไปสามคนแปลว่าผมยิงคนไปสามคนงี้เหรอ ผมจะตึงไปหรือเปล่าจะโหดเกินไปนะ โอเคนะ โอ้เพื่อนมาโซยหมดแล้ว เพื่อนมาเอา เอ็ม เจ็ด กระบอกละสามแสนผมไป อ่ะไม่เป็นไรแบ่งๆกันไปทั้งนั้นถือผมกะจะสับกับเวกเตอร์ไงแต่ผมจะดูว่ามันมีกระเป๋าที่เก็บได้ไหม อ่ะเราถือว่าแบ่งๆกันไปแล้วกันนะครับเบอร์หนึ่งไม่มาเก็บหรอ ไม่รู้เหมือนกันเต็มตัวขนาดนี้ละอย่าไปโลภ ผมออกเท่าไหร่ตอนนี้โอ้โหสามล้านสี่ทุกคนมีของแดงไหม อันนั้นอะไรอ่ะ ทำไมมันเรืองแสงแบบดูเหมือนแพงเลยอ่ะมันคืออะไรวะอันนั้นอ่ะเออคืออะไรน่ะ เปิดเลยแล้วกัน ถ้าอยากรู้ก็ต้องหาคำตอบ สักพักของฟ้า โหของโคตรกากไม่น่ามาเปิดเลยอะไรโมบิกเคลื่อนที่เหรอเมื่อกี้มันมีบอกโมบิกเคลื่อนที่ คือเพื่อนเราได้อย่างงี้เหรอ ผมจะไปสแกน ทันหรือเปล่า เดี๋ยวกี่นาทีเพื่อนช่วยบอกที โอ้ยมีคนมา มันดักอยู่ตรงนี้ อ้า มัวแต่ดูแผนที่ผมจะพยายามพาไปหาเพื่อนนี่แหละครับ ถ้าเราชุบชีวิตขึ้นมาได้กดดันให้เราดีเพื่อน มันดักเรา พี่ชายออกเร็วพี่ชายออกเลยเดี๋ยวมันมา เพื่อนออกเลยเดี๋ยวมันมาที่เราตายกันหมดเพื่อนอุตส่าห์ชุบเราครับ
I'm fine. I can keep going.
ออกแล้วพี่ชาย โอ้พี่ชายอุตส่าห์ผมคิดว่ากลัวมันไม่ทันไงยี่สิบวิเพื่อนก็ยังอุตส่าห์ช่วยเราด้วยทุกคนโอ้ยขอบคุณมากครับพี่ถือว่าเป็นการไอ้นี่การช่วยกันโอ้ยเกือบตายมันมาดักผมเฉย มันมีคนมาดัก quest เรา <laughs> ผมรอด คือผมเมื่อกี้ผมปล่อยนะผมแบบกลัว เดี๋ยวมันโยนระเบิดโยนอะไรมาแล้วเพื่อนตายหมดให้เพื่อนออกไปเลยนะครับเมื่อกี้ แต่ไม่รู้จะบอกไงเหมือนกันแต่เพื่อนก็อุตส่าห์ช่วยเรา สามล้านหนึ่ง มูลค่าลดลงไปนี่ผมยิงบอสหมดเลยปะเนี่ยไอ้พวกบอสเกียนเนี่ย เพื่อนเราออกเท่าไหร่กันบ้างเนี่ย โอ้โหเราเกิดตรงนี้เลยเหรอเพื่อน <laughs> มันจะรอดไหมเนี่ยนี่ผมมาทำภารกิจอั่งเปานะฮะเขาเรียกว่าไฮรูทเลยอ่ะเฮ้ยตรงนี้ผมเคยเจอบอส บอสมันเกิดข้างหน้าเลยทุกคนไหน เราก็กดตรงนี้ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็กด
Safety first.
ส่งอั่งเปา
Proceed with caution.
มารับอั่งเปาแล้วพี่ชาย เพื่อน เอาเร็ว
That'll do.
อ๋อรับงี้เลยเหรอ เบอร์สามมารับอั่งเปาเร็วเพื่อนมาจุดพลุอะ รับอั่งเปาเร็ว เฮ้ยเร็ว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 มันหันหน้าจอไม่ได้เออ เราอุตส่าห์แจกอั่ง
Fortune smiles on me today.
เปาเนี่ยได้คนละหกแสนเลยเหรอ ใช่ไหมทุกคน นี่คือเพื่อนเราได้คนละหกแสนเลยใช่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า <laughs> เหลือใบหนึ่งตรงนี้จำได้ว่ามีฉลาม ผมจะไปตามหามีคนบอกว่ามันมีของแดงอยู่เว้ยเป็นหุ่นยนต์โมเดลหรืออะไรสักอย่างแหละผมอ่านในคอมเมนต์อะ ซึ่ง ผมจะไปตามล่าไอ้ฉลามแล้วผมห้าวครับถึง ไอ้อุ้ย ยอฉลามนิ่งว่ะฉลามอ้อง ปีน เอ้าปีนไม่ได้แล้วเหรอเมื่อก่อนมันยังปีนได้อยู่เลยคนเข้ามาปะเนี่ยผมจำได้ว่าครั้งที่ผมมา มีคนบอกว่ามันมีคนมาแล้วครับแล้วกระจกมันจะแตก มา อ้าวมันก็กระจกแตกอยู่แล้วนี่แล้วไหนอะ ตรงนี้เหรอ เอ้า หรือว่าเราต้องเล่นก่อนวะเผื่อมันจะออกมาหรือว่ามีคนมาแล้ววะทุกคน ไม่น่าใช่นะที่เราเกิดใกล้มากเลยนะ แล้วหุ่นยนต์มันอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ข้างบนมีคนครับ เชี่ยมีคน ไม่มีอะไรเลยทุกคน มันเรื่องจริงปะเนี่ย <laughs> มันเรื่องจริงปะเนี่ย ผมโดนหลอกไม่ให้โดนฉลามกัดตูด ไปแล้วครับเราชำนาญการครับ เมกาโลดอนทำอะไรผมไม่ได้หรอก สรุปไม่เห็นมีเลยหรือมันมันก็ขึ้นอยู่กับดวงแหละ ผมเข้าใจได้มันขึ้นอยู่กับดวงครับ เพื่อนบอกไอ้นั่นมันไปทำอะไรของมันวะ เพ้อฝันเพื่อนบอกเราเพ้อฝันเลยอะ เสียงนกร้องแบบนี้ อยู่บนหัวแน่นอน อ๋อนี่ไง โอ้เซฟเยอะมากครับข้างในนี้ผมไม่เคยได้เปิดเลยอะในรอบนี้แหละที่ผมจะได้เปิดเว้ย
Check it out.
Take caution.
โอเคพี่ เฮ้ยเพื่อนเลื่อนรถว่ะเพื่อนต่อยมา ส่งโดรนไปช่วยเพื่อน อ้าว <coughs> กดผิด เราไป support เว้ย ผมไปกดค้างไงทุกคนกดผิดเมื่อกี้
Feeling better.
คือเพื่อนไม่คิดใจนี่เลยเหรอ ไอ้บอสเหรอ เพื่อนเองจะโดนบอสยิงตายนะ ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเราลูดขาให้ต่อยมาเราดูเราดูเพื่อนเรามาเชิงอะไรอ่ะอย่าบอกว่าเพื่อนเชิงกับบอทนะ ผมโกรธเลยเนี่ยอ้าวแล้วเคสอย่างนี้ของแดงชอบออก ฟาร์มด้วยพี่มีอะไรบอกโอ้โหอันนี้คือของที่เขาแย่งกันเหรอ มันมีคนมาเปิดแล้วนี่ หรือยังไงวะ มันทำอะไรทำยังไงมั่งวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยอะ
A few minutes later.
Stay vigilant.
มันตามเรามาปะเนี่ย เหมือนมันตาม <laughs> ผมจะลูดขามันด้วย แล้วมันขึ้นมาเนี่ยผมลูดเลย มาแล้วมาแล้ว อยู่ใกล้เกินไปว่ะ ผมจะลูดขาไว้ทุกคน เพื่อนบอกว่าถอยเพื่อนไม่ทันแล้วว่ะ รอลูดขาก่อน อย่าเสียงดัง บอกแล้วอย่าเสียงดัง
Time to fight back.
ชุบกันแล้วชุบกันแล้วเดี๋ยวดูให้
Thanks a lot.
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
Look at me. Take deep breaths.
อย่าเพิ่งอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง กำลังเดือด
Flutter U A Vs awaiting rescue command.
Thanks to you.
โอ้โห ลูดขาไม่ตายสวยเพื่อน เราอุตส่าห์แบบไปวัดเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้ชุบ ธรรมดาได้อยู่
Rescue underway.
มีฮิวมีฮิวมีฮิวนี่ดีน่ามีฮิวทุกคนดู ความสามารถของ support อันนี้ใครยิงอันนี้ผมยิงใช่ไหมมันนับเวลา สองแสน แล้วผมเอา แล้วผมเอา นี่เฮ้ยอังเปาเอา
This might come in handy.
อังเปา เฮ้ยเขาฟาร์มอะไรมาวะเกาะอันนี้มันก็แพงนะสามแสนอันนี้ก็สองแสนนะ อันนี้ไม่มีกระสุนละงั้นเดี๋ยวเราเอามา เอาปืนตัวเองมาเล่นก่อน
วิหกกำลังไปรับคุณที่จุดหลบหนี
เอาเพื่อนเราออกแล้วเหรอโอเคครับ เฮ้ยเราเพื่อนไปนู่นกันแล้ว พี่ชาย ตามเพื่อนไปดีกว่าครับหวังว่าผมจะไม่เดินผิดใช่ไหม เป็น support ที่ทั้งเดิน ทั้งฮิวเพื่อนทั้งชุบเพื่อนทั้งยิงให้ นี่ครับเราจุดพลุฉลองวันตรุษจีน เผื่อได้อั่งเปาเพิ่ม งี้มาดูกันทุกคนมันจะ เปิดจุดปะเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนบอกไอ้นี่มันมาเปิดจุด อือหือได้อะไรมั้ง ไปดูสิ ได้อะไรมั้งเฮ้ยได้อะไรอ่ะ เฮ้ยได้ของของเฮ้ยของแดงปะเนี่ย <laughs> ใช่ป่าวะที่คนดูบอก นี่ไงของแดงทุกคน เอ้ยควอนตัมนะฮะ quantum storage โอ้โหเป็นแฟลชไดรฟ์ระดับควอนตัม อืมได้ของแดงครับ อั่งเปาสองแสนกว่าของแดงอะไรวะราคาสองแสนกว่า สองแสนเจ็ด ไม่รู้มีคนอีกหรือเปล่าแต่คนมันเยอะนะด่านเนี้ย นี่เรากินเลือดมาแล้วครับ เฮ้ย มีคนมาเพื่อน
Pay attention here.
เราจะไม่รอดกัน มันโยน skill มาจากข้างบนน่ะ เพราะมันอ๋อมันต้องขึ้นไปข้างบนนี่ไงมันอยู่ข้างบน มันโยน skill มันโยน skill
Grenade out.
ผมรอรูดขาดีกว่าวะไอ้บ้าเอ้ยมีคนมาดักทางออกเพื่อเราจะรอดหรือไม่ สองล้านในตัว ไปพี่ไปเลย มันมาแน่ๆล่ะ หนี <laughs> เพื่อนดีแล้ว <laughs> ไอ้พวกมนุษย์ มันมาดักทางออกโอ้โห เดี๋ยวมันจะมีคลื่นอยู่เลยทุกคน โอ้โห มันมาดักทางออกดีนะเราเป็น support เอ้ยตัวเราโคตรมีประโยชน์เลยเนี่ยยิงไปสองดูดิผมเจออะไรอะห้าดาวก่อนจะจากกันไปนะครับทุกคนมาดูกิจกรรมวันตรุษจีนที่ทาง Delta Force เนี่ยแจกนะครับ Garena นี่เขาแจกเยอะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอั่งเปาเนี่ยอย่าลืมไปรับนะทุกคน login ทุกวันเนี่ยจะได้รับเป็นฟรี Delta Ticket นะครับเอาไปทำอะไรเอาไปสุ่ม skin ตู้ไหนก็ได้นะครับเกือบทุกตู้นะมันจะมีบางตู้ที่เปิดไม่ได้ที่ใช้ brick อาจจะเปิดไม่ได้แล้วก็พิเศษเลยในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ login วันเดียวได้รับ หนึ่งพัน เลยคือพูดง่ายว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นวันพิเศษเลยนะครับสามารถที่จะแบบรับเพิ่มอีก หนึ่งพัน แล้วก็มีลุ้นไปอีก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Delta Ticket อ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันว่ามันสุ่มอะไรได้บ้างจริงๆผมไปลองสุ่มมาแล้วนะครับตอนใน live stream อ่ะก็จะมีเรียกว่าอีกสาม skin ฟรีระดับ Legend ให้สุ่มนะครับอ่าน่าจะได้เลยด้วยซ้ำละมั้งเนี่ยหรือว่าจะสุ่มแบบอ่ะอย่างตู้นี้ก็ได้ระดับ Legendary สามอัน Vector Mini สิบสี่ เอ็ม เค เราก็สามารถใช้ตั๋วนี้สุ่มได้นะครับเนี่ยสมมุติว่าปกติมันจะต้องใช้บัตรเดลต้าทองอันนี้เนาะเราสามารถใช้เห็นไหมตั๋วฟรี Delta Ticket ได้เลยนะครับสามสิบเอามาสุ่มฟรีอ่ะสมมติเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูแล้วกันเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่มีนะอันนี้ผมไม่มีตั๋วใบนี้นะแต่ผมใช้อั่งเปาฟรี <laughs> ดูครับทุกคนเนี่ยแลกมาละ อ่าแล้วเราก็จะเปิดได้เลยคือพูดง่ายๆว่าเปิดได้แทบจะทุกตู้อ่ะใครอยากได้ skin ฟรีโอ้โหแล้วเกลือนะฮะอ่าไม่เป็นไรอันนี้มาลองให้ดูขำๆเฉยๆจริงๆมันมี โอกาสลุ้นหลายตู้อยู่แล้วนะครับเนี่ยมีดเนี่ยได้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบเอออยากได้มีดเนี่ย เนี่ยมีดอันเนี้ยหรือว่า skin อื่นๆเนี่ย เอ็ม เค สี่สิบเจ็ด หูสวยว่าอันไหนที่ใช้ตั๋วเนี่ยได้หมดเลยนะครับพูดง่ายๆว่าคือฟรีอ่ะไอ้เจ้าม้าแดงนะครับผมเพิ่งได้มาง่ายมากเลยนะครับกิจกรรม Saddle Up and Fly อันเนี้ยแค่ทำภารกิจเล่นให้รอดชีวิตหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีจะได้ม้าแดงเป็นของแดงนะครับเอาไว้สะสมนะหรือใครจะขายก็ได้นะเนี่ยผมได้มาละ จริงๆผมแนะนำว่าสะสมดีกว่าราคามันอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับเนี่ย หนึ่งล้านแต่แต่ผมอะจะสะสมนะผมคงไม่ขายหรอก <laughs> ไม่เอาเราจะไม่ขายนะครับเจ้าม้าแดงอันนี้อุตส่าห์ได้เป็นของพิเศษในการสะสมก็สะสมไว้หน่อยละกันไอ้ผู้นี้เราสามารถซื้อในหน้านี้ได้นะครับแล้วก็เอาไปใส่ในกระเป๋าเราแล้วเข้าไปในโหมด Operation จากนั้นก็ไปยิงบูลุ้นเมื่อกี้ผมได้แค่ของแดงชิ้นเล็กๆแต่มันมีสิทธิ์ลุ้นรับเพชรนะครับมูลค่าเดี๋ยวนี้เพชรมาราคาเท่าไหร่สิบสาม สิบสี่ล้านใช่ปะคือผมยังไม่เคยได้เลยนะเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครดวงดีอะมาเปิดหรือว่ายิงผู้อันเนี้ยอาจจะได้เพชรเลยนะครับอันนี้ก็ลองไปดูกันได้ที่ผมซื้ออั่งเปาเนี่ยไปแจกเพื่อนในเกมนะครับอ่าตอนที่เราเล่นใน Space City เนี่ยก็คืออันนี้แหละที่ผมซื้อไปหนึ่งล้าน <laughs> เอาไปแจกอั่งเปาให้เพื่อนในเกม แหมไอเราก็ไม่ได้รวยอะไรก็ดันเอาไปแจกเพื่อนอ่ะแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นของขวัญวันปีใหม่จีนนะครับแล้วก็นี่ครับ Wild on New Year Restaurant นะครับจัดร้านอาหารโดยการมาสุ่มแพ็คตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะปลดล็อกพวกอาหารอ่าในวันตรุษจีนต่างๆโอ้โหมีช็อกโกแลตด้วยเหรอมีรางวัลให้ลุ้นนะครับไม่ต้องลุ้นด้วยซ้ำ ซี ไอ สิบเก้า skin ระดับ Legendary นะครับอันนี้ก็รับกันฟรีๆเลยแค่ทำกิจกรรม restaurant ร้านอาหารอันนี้นะครับสะสมแต้มไปครบหกร้อยแต้มทุกคนเนี่ยตอนนี้มันบอกว่ารอที่ยี่สิบเอ็ดเห็นปะเออเพราะฉะนั้นก็ให้ดูประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับมีสาม skin จริงๆมันแจกรวมกันเนี่ยเก้า skin เลยนะแต่ว่ามันอยู่ไหนบ้างวะลืมไปละก็ประมาณนี้นะครับสุขสันต์วันตรุษจีนนะครับลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับสำหรับ Garena Delta Force ผมเล่นในเวอร์ชัน mobile นะครับจริงๆในเวอร์ชัน พี ซี ก็เล่นได้นะถ้าเกิดว่าเล่นของเวอร์ชัน Garena เนี่ยมันจะสามารถเชื่อมกันได้ระหว่าง ไอ ดี นะครับก็คือ ไอ ดี นี้ที่ผมเล่นใน mobile ก็ไปเล่นใน พี ซี ได้เช่นกันนะครับลองมาโหลดเล่นกันดูเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันสวัสดีครับผม